สวัสดีงามๆครับนะครับ วันนี้เป็นน้อยจิ๋งเนี่ยน้ำเงี้ยวสู่สลานะครับเนาะมีกระดูกหมูครับ อันนี้เป็นเลือด ใจเลือดหมูนะครับลำเลือดไก่ก็ได้ครับมะเขือส้ม อันนี้ เทน้ำพริกน้ำเงี้ยวไปหน่อยครับ เด็ด เอาหมูบด มาผัดกับน้ำน้ำพริก น้ำพริกน้ำเงี้ยวไปหน่อยนะครับเนาะ ให้มันหอมๆครับ น้ำพริกน้ำเงี้ยวปี่น้อยนี่ใส่ บะถั่วเน่าไปแล้วนะครับ ให้มันหอมๆกันครับ คั่วมันพัดมันจนหอมแล้วก็น้ำใส่ครับ น้ำใส่ไปเลย อ่าเพิ่มน้ำเติมน้ำไว้กับละไว้นี้ครับเดี๋ยวปล่อยมันเดือดเดี๋ยวกระดูกมาใส่ครับ เดี๋ยวปี่น้อยจะเอากระดูกหมูไปใส่เนาะครับเนาะนี่ครับต้มกระดูกหมูไปเปื่อย นี่จัดเตรียมผักเตรียมไม้ไว้ครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้ครับนี่ อันนี้ก็ต้นหอมผักป้าไม่หอมมันเฮานะครับเนาะนี่ผักกาดดองผักกาดเก็มใหม่ครับ ขนมเส้น อ่าเหมาะขนาดพี่น้องครับ เอากระดูกหมูใส่เลยครับ เป็นกระดูกเล่งมันเนาะ เอาใส่เลย ต้มกระดูกไปไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับ เอาดอกงิ้ว ใส่ตัวไปเลย นะครับ ต้มด้วยกันนี่ครับ เดือดดีขนาด พอมันเริ่มสุกเริ่มเปื่อย กระดูกน้ำหวานจวกมาเริ่มปรุงรสกันครับ ปรุงรสตามใจชอบครับใส่ชูรสไปเหี่ยน้อย ใส่ผงปรุงรสไปเหี่ยน้อยครับ อ่ะมาใส่อย่างอื่นต่อครับ มีพริกน้ำเงี้ยวไปหน่อยแล้วมันไม่ยากแล้วครับนะครับ ใจเลือดหมูก็ได้นะครับ ใจเลือดไก่ก็ได้แล้วแต่มักแต่ชอบครับ เอาเลือดใส่ไป มะเขือส้มครับมะเขือส้มมะเขือเทศใส่เข้าไปครับ พอหมูมันเปื่อยมัน นุ่มมันกระดูก หวานน้ำต้มกระดูกแล้วก็ ใส่เลยครับ นะครับปรุงรสตามใจชอบเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับปรุงรสเจิมจางอย่างครับพ่อ เนี่ยครับน้ำเงี้ยวบ้านเฮาครับ ทักได้สั่งได้ใน inbox ในข้อความเพจได้เลยนะครับเด้อ เนี่ยครับ โอ้เหมาะขนาดพี่น้องครับใช้กระดูกหลายๆใช้จิ้นหลายๆตึงลำครับ เหมาะขนาดเด้อน้ำเงี้ยวพี่น้อย โอ้ไม่อยากจะเอ่ยครับเด้อ เหมาะขนาด มาเนอร์ครับมากินด้วยกันนะครับนี่ครับ สุดยอดเลย เหมาะครับ พร้อมแล้วครับ น้ำเงี้ยว อย่างลำครับพ่อแม่พี่น้องครับดเหมาะขนาด มาเด้อครับมากินด้วยกันครับ อันนี้ก็เครื่องเคียงมันนะครับเนาะเป็นพริกทอด กระเทียมเจียว อันนี้ก็จะเป็น ผักกาดดองครับมีสตอเห็นน้อยอันนี้ก็ต้นหอมผักป้อมไม่หอมมันเฮาครับ อันนี้กับกับผักเต่าติมีครับ มาเด้อครับมาเด้อมากินด้วยกันครับ เป็นจะได้ฟังครับพี่ผ่านก่อน
โอ้ล้ำกว่านี้บ่มีแล้วเจ้าดูโอ้สุดยอดเลย
อ่า
มามามากินน้ำเงี้ยวด้วยกันเจ้า
ต่อ เดี๋ยวเขาจะขายที่ไหนก็
ขายตรงเนี้ยค่ะตั้งหน้าเนี่ยใกล้เคภาคเนี่ยค่ะสามสามหนึ่งทางขึ้นทางด่วนค่ะสัตหีบเจ้า
นะครับ อ่าแล้วมาปะกันที่ร้านครับ
ป้ากันที่ร้านเจ้าดูโอ้น่ากินน่ากิน
กำลัง ร้านกำลังก่อสร้างครับ <laughs> กินปอหอตัวเองเหมาะ
ลากเมือบ้านให้ลูกเบา
เหมาะขนาดครับ ราดไปเลย เหมาะครับเหมาะ อ่าต้นหอมผักชีรวยเนาะ อันนี้ก็นี่ครับ ปรุงแต่งกันเล็กน้อยกระเทียมเจียวครับ อันนี้ก็ พริกทอดครับ โอ้เหมาะขนาดครับ มาเด้อครับมากินด้วยกันครับน้ำเงี้ยวปี่หน้อย นี่ เป็นได้ครับสีสันน่ากินก็ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณที่อุดหนุนสินค้าปี่หน้อยทางออนไลน์ด้วยครับเด้อแล้วปะกันที่ร้านครับสวัสดีครับ